มันตาย
ไหนวะ อืมตัวนี้เท่าไหร่นี่ลูกพี่
สองกิโลสี่ขีด
สองกิโลสี่ขีดเป็นเงินเท่าไหร่นี่ครับ
กิโลสามพันห้าครับ
สามพันห้า
มาเลโลเจ็ดพัน
หมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองตัว สองตัวโลกี่โลได้ครับฮะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ห้าหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
ครับที่
ครับ
ไม่ใช่ว่าเลี้ยงระยะเวลารวดเร็วแต่ว่า มันเป็นเงินสะสมได้ และมันตัวมันเป็นสองสองสอง
อืม
เออ
มิติ
ครับ
มิติของการใช้เป็นเงินสะสมเป็น
ไม่ได้ จับได้เดี๋ยว
นวัตกรรมความคิดของการพัฒนาด้านเกษตร
ปลาม ปอมา
อืม
แต่สำคัญที่สุดเนี่ยเป็นตัวชี้วัด
ปอปลามเยอะ
ครับ
ตัวชี้วัดสภาพภูมิศาสตร์
เออ
ภูมิภูมิอากาศ
อืม ครับ
น้ำ
เออ
อ่า
อยู่ในน้ำสะอาดเท่านั้น
ปลาปลาปลาเกลือเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้น ปลากระรอกเนี่ย อยู่ในน้ำสะอาดนั่นหมายถึงเบตงมีอากาศที่ปลอดภัย
อืม
มีน้ำที่ดีมีดินที่
อืม
เออตรงนี้น้ำเย็น
ดีมีธรรมชาติที่ สวยงามสมบูรณ์นะครับมันก็เลยมีผลผลิตทางการเกษตรที่ดีๆเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ
ครับ
แล้วผมเคยอยู่นู่นเลยในกี่
อืม